โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยพระราชวชิราลังการ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาฝ่ายธรรมยุตเป็นประธานสงฆ์และได้รับเกียรติจากนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีตักบาตรพระ 10,000 รูป ทำบุญฉลอง 557 ปี เมืองนครราชสีมา ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งเปิดกรวยสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล ได้น้อมถวายธูปเทียนแพสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ต่อด้วยนายเทวัญ ลิปตพัลลภที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกัลยาณมิตรพรสารกำลังเอก ประธานมูลนิธิพลเอกอาทิตย์พรสารกำลังเอก คุณยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้น้อมถวายธูปเทียนแพสักการะท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้คุณประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครราชสีมา กล่าวรายงาน และนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวเปิดงาน หลังจากนั้นพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง โดยมีดร.วรรณรี และกัลยาณมิตรพิมพวรรณไตรเนตรเป็นประธานนำกล่าว ทั้งนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทักษิณานุปทาน คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชเมืองนครราชสีมา 557 ปี เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กล่าวคำถวายกัปปิยภัณฑ์ กล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จค่ะ จากนั้นท่านเจ้าภาพได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญด้วยใจที่ปลื้มปิติสุข และในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอัปโลกสังฆทาน เพื่อนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการบิณฑบาตในครั้งนี้ ไปบรรเทาความเดือดร้อนของคณะสงฆ์ 323 วัดใน 4 จังหวัดภาคใต้ พร้อมทั้งช่วยเหลือครูและทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ และมอบช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาที่ประสบความเดือดร้อนจากภัยต่างๆ เป็นสาธารณสงเคราะห์ รวมทั้งได้ทำพิธีมอบป้ายข้าวสารอาหารแห้ง สำหรับการจัดทำบุญตักบาตรพระ 10,000 รูปได้จัดต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 3 ซึ่งในปีนี้ได้ทำบุญฉลอง 557 ปี เมืองนครราชสีมา ภาพของคณะสงฆ์จากหลายจังหวัดที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ เป็นภาพแห่งมหาปิติและงดงาม เป็นทัศนานุตริยะ เป็นภาพที่แสดงออกถึงพลังสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ที่มีต่อพระพุทธศาสนาน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้สถาปนาเมืองนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร อุทิศส่วนกุศลแด่ท้าวสุรนารี วีรสตรีเมืองโคราช และผู้มีอุปการะคุณต่อประเทศชาติ พระพุทธศาสนา และแผ่นดินซึ่งการจัดตักบาตรในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีในจังหวัดนครราชสีมา อย่างได้สร้างศรัทธา เกิดกระแสการตื่นตัวให้กับชาวโคราชและใกล้เคียง นับเป็นจังหวัดต้นบุญต้นแบบอีกจังหวัดหนึ่ง ที่คณะสงฆ์หน่วยงานต่างๆจากภาครัฐ เอกชน ห้างร้าน รวมถึงสถานศึกษาและสาธุชน ได้ร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่น และจะจัดงานบุญตักบาตรเช่นนี้ต่อเนื่องในทุกๆปี เป็นงานบุญประจำปีให้กับชาวโคราชได้ทำบุญใหญ่ร่วมกันค่ะ